แดดดีนะครับ สวัสดีครับเด้อสวัสดีครับนี่ผมครับโต้งฟางซิ่งครับ นี่ครับนี่ผมเดี๋ยวเพิ่งครับหมู่บ้านนี่ครับเนาะ อัดเมื่อวานครับ อัดสองมือแล้วไก่ ไอ้มันอัด2 วันแล้วเชือกไม่แตกไม่มีก้อนแตกนะครับไม่แตกสักก้อนนะครับก็คือว่า จะ หลายองค์ประกอบนะครับหลายองค์ประกอบนี่ครับเสร็จเลยครับเด้อเสร็จพวกน้ำมันครับเพราะว่าเป็นน้ำมันกิโล ที่ใส่หยอดโซ่หยอดยังไง นี่ครับนี่ไกลๆมาทางนี้เดี๋ยวพี่ จะต่อเชือกให้ดู ต่อเชือกให้ดู นี่ครับนี่เชือกนะครับนี่ดูมีกี่ม้วน1 2 3 4 5 6ชุดนี้6ม้วนนะครับก็ ที่ใช้ครับใช้เป็นตา หงส์แทรคเตอร์นะครับโอ้แดด ตาหงส์แทรคเตอร์1ม้วน ก็จะได้ก้อนฟางอยู่ที่500ต้นๆนะครับนี่การต่อทำต่อไก่มาดูใกล้ดูใกล้เลย ดึงออกมาครับเด้อ ดึงออกมาครับ ตัวนี้ครับนี่ตัดออกครับนี่ตัดออกไปก่อน ตัวนี้ดึงออกมาครับจากตัวนี้ นี่มันงอมันบ่งอบ่ต้องเสียดายครับเด้อตัดทิ้งครับตัดทิ้งไปแล้วก็ต่อให้เป็นเงื่อนที่รอดครับเด้อ ต่อให้เป็นเงื่อนที่รอดครับนี่แบ่งออกมา นี่การต่อเชือกที่ถูก และดีที่สุดครับดีที่สุด ฝั่งหนึ่งก็ตัดสั้นครับตัดสั้น ทำไมมา ครับตอนนี้ก็แบ่งครับแบ่งครึ่ง โอ้วันอัดไม่มีแตกเลยครับ ครับ ก็มันขึ้นอยู่กับฟางด้วยมากกว่าฟางด้วย จังหวะเข็มแทงนะครับจังหวะเข็มแทงด้วยถ้า
โชคดีนะที่อาต้อไปทำอีตรงนี้อะไรต่ออะไรให้
แล้วช่างต้ออาต้อแกก็จัดการให้
เนี่ยออกอะไรต่ออะไรให้โอ้ตอนนั้น
ครับเดี๋ยวท่านนี้เอาเง่าฝั่งหนึ่งมาต่อสันฝั่งหนึ่งครับนี่ เง่าฝั่งหนึ่งมาต่อสันอีกฝั่งหนึ่งครับนี่ แล้วเริ่มดึงครับดึงแล้วก็ ถ้ามันไม่สวยครับเนาะถ้ามันไม่สวยครับเด้อ ตัดออกครับตัดปลายออกนี่ครับ งานตับนะครับ แล้วก็เอาอีกฝั่งหนึ่งครับฝั่งสั้นก็มาต่อฝั่งยาวอีกฝั่งหนึ่งเหมือน จะเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับเด้อนี่ ปมนะครับปมสองเส้นนะครับปมฝั่งนี้ฝั่งนี้จะไม่ตรงกันนะครับ จะไม่ตรงกัน แล้วก็เพื่อความสวยงามครับ เพื่อความสวยงามนะครับเด้อ ปั๊บนี่ตัดออกครับตัดให้มันสวยๆครับสวยงามนี่ครับนี่ข้อต่อที่ดีที่สุดนะครับ แล้วนี่มาดูอีกฝั่งหนึ่งครับฝั่งหนึ่งเหมือนกันครับ ดึงออกมาครับดึงออกมาก่อน แต่ขอให้อยู่ในบล็อกนะครับเด้อขอให้อยู่ในซอง ถ้าแตกซองปั๊บมันจะพัน แล้วก็มาม้วนอยู่นี่ครับ พอเสียครับเด้อนี่ครับ นี่ก็ตัดออกไปครับตัดออกไปก่อน ไม่ต้องไปเสียดายครับเด้อ ไม่ต้องไปเสียดาย วันนี้นะครับ วันนี้รถก็มาครับรถมาโอ้อาเอาไว้เลยอาเดี๋ยวผมเข็นไม่ให้ครับ
โอ้เรื่องแค่นี้ จิบจิบ ถ้าระดับคนบ้านเนี้ย
ตัดออกครับตัดออกไป คลิปนี้จะให้ในเรื่องของการ
ไม่พอทันเหนื่อยเนาะอาเนาะ
<laughs> จะให้ดูในเรื่องของการต่อเชือกที่ดีต่อเชือกนะครับ เอาแบบวันนี้เจ๊ไก่มาถือให้ ก็เจ้าครับเจ้า เอาสั่นครับเด้อสั่นฟังนี้ครับมาต่อยาวฟังนี้ครับเด้อ มาต่อยาวฟังนี้ครับ ปั๊บตึ๊บ เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมครับเด้อนี่เหมือนเดิมอยากให้สวยงามครับ ให้สวยงามครับตัดออกไปครับ วันนี้ลูกค้านะครับ ลูกค้าก็ขึ้น6 ล้อคันหนึ่งครับ6 ล้อคันหนึ่ง450ครับ แล้วก็ปิกอัพ2 คันนะครับปิกอัพ2 คันคันละ200กว่าครับ ก็จะอยู่ที่ หลักพันครับเนาะไก่เนาะวันนี้เนาะหลักพันพันต้นๆครับ วันนี้วันที่ 7นะครับ ก็จะอยู่ที่พันก้อนต้นๆนะครับพันก้อนต้นๆนี่ครับนี่สวยงามครับสวยงามท่านนี่อันนี้กับอันนี้จะไม่ตรงกันนะครับ แล้วก็นี่จะไม่ตรงกัน เวลาวิ่งผ่านนะครับ แล้วก็ ช่วงจังหวะที่เข็มแทงมา แล้วก็มัด แผ่นกระสวยแผ่น อันนี้ก็ หวีจับแล้วก็เรียบร้อยครับ รวบ คือว่า เป๊ะครับเป๊ะ น้อยมากครับน้อยมากที่ว่าจะแตกนะครับท่านนี้ครับผมก็จะถ่ายเองนะครับเด้อ วันนี้เช็คอะไรบ้างครับ วันนี้เช็คอะไรบ้าง ก็มีเช็ค ปกตินะครับ ปกติแล้วเราตอนนี้จะมีในเรื่องของ ตัวที่จะปรับแต่งนิดนึงครับก็มีครับเด้อปรับแต่งนิดนึง นี่ครับนี่ครับโซ่ครับเด้อโซ่ เป็นโซ่ โซ่ใหญ่ครับเด้อโซ่ใหญ่อันนี้ ก็ยานครับยานยานปั๊บ ต้องไปดูที่โซ่ขาเคลียร์นะครับ ไปดูที่โซ่ขาเคลียร์คลิปนี้ยาวนี่นะครับเด้อครับ เพราะว่าผมจะให้ในเรื่องของการ ตัด ต่อเชือกครับนี่ตัวนี้ครับนี่เอายานโอกาสที่ โซ่ตกนะครับมีนะครับโอกาสที่โซ่ตกไม่เป็นไรครับตกไม่เป็นไรก็แค่ว่าตกแล้วก็ไม่มีอันตรายต่อเครื่องครับแต่ว่า จะไม่ค่อยดีครับจะไม่ค่อยดีนี่เขาต้องคือว่าต้องเอาเบอร์19แล้วก็ตึงตึงตึงเข้าไปครับ ตึงตึงเข้าไปครับก็เหลือเยอะครับเหลืออีกเยอะนะครับ เหลือเยอะอยู่ ครับท่านนี้ก็ แล้วก็ก่อนลงงานก็เหมือนเดิมครับนี่ดูสีฟางครับสีฟางจะสวยนะครับสวยเขียวสวยครับเด้อเขียวสวยก็ สิ่งเจือปนมีไหมมีบ้างนะครับมีบ้างครับเป็นหญ้าครับหญ้ามันก็ต้องมีบ้างครับสิ่งเจือปน แล้วก็ส่วนตรงชุดนี้ อะไรที่ไม่ดีไล่ให้หมดนะครับก่อนที่ลงงานแล้วก็ไม่ว่าจะเป็น ลูกปืนราวหนวดกุ้งครับมี5ตัวต้องวิ่งหมดทุกตัวแล้วก็น้ำมันใส่ทุกตัวตัวนี้ราว หูราวไม่มีลูกปืนนะครับแต่ว่าจะมีในเรื่องของร่องในเรื่องของ เราก็เอาน้ำมันหยอดนะครับเอาน้ำมันหยอดทุกตัวนะครับนี่คือว่าการเตรียมตัวครับเตรียมตัว ตอนนี้ผมจะ ในคลิปนี้ผมจะให้ดูในเรื่องของ เชือกแล้วครับเนาะอัด2วันไม่มีแตก ไม่แตกสักก้อนนะครับไม่แตกสักก้อนก็หนึ่งนะครับหนึ่งคือว่าการเลือกเฟ้น เชือกครับอันนี้ผมใช้ตาหงแทรคเตอร์เบอร์8นะครับราคาจะอยู่ที่ ม้วนละ390นะครับกระสอบละ 3,900 นะครับก็1ม้วน4กิโลนะครับ1ม้วน4กิโล แล้วก็มาดูตรงนี้ครับนี่แน่นี่ตรงนี้ครับเด้ออันนี้ก็คือว่าเป็นความรู้ครับเป็นความรู้ตึงนะครับนี่สังเกตดูเกลียวครับเด้อเกลียวผมจะบีบเข้าไปเยอะหน่อยก็คือว่าเพื่อที่จะให้บีบให้เชือกตึงครับนี่แล้วก็ถ้วยครับถ้วยมีอยู่ 4-5 ตัว อย่าให้มีร่องนะครับอย่าให้มีร่องถ้ามีร่องมันจะทำให้เชือกวิ่งออกไปไม่สะดวกแล้วก็ทำให้ยานได้ขาดได้ครับนี่เราก็มาถึง <laughs> มาทางนี้ก็มาถึง ชุดมัดครับชุดมัด ชุดมัดเราก็เช็คให้ดีๆครับเช็คดีๆเช็คดีๆตรงนี้ ผมสั้นผมยาวอยู่ตรงไหนอยู่ที่เขาควายการปรับแต่งเขาควายกับการปรับแต่งน็อตครับเนี่ยน็อตบีบ ปาก บีบตรงนี้บีบเขาควายบากตรงปากนกแก้วตรงนี้ดีไหมอะไรไหมก็เช็คครับเช็คก็ดูครับดูเกลียวแต่ละฝั่งจะไม่เท่ากันครับแต่ละฝั่งจะไม่เท่ากัน สุดท้ายแล้วครับตอนนี้ครับมันต้องมาดูที่ก้อนฟางครับก้อนฟางครับนะ ที่ผมก็ทำไว้อยู่ที่ เมตร 5 เซนไม่เกินเมตร 15 เซนนะครับไม่เกินเมตร 15 เซนนี่เป็นก้อนฟางที่อัดเหลือครับอัดเหลือเมื่อวานนี้ครับ นี่ก็จะอยู่ที่ ถ้า ออกมาตรงนี้จะอยู่ที่เมตร 10 เซนครับเมตร 10 เซนก็คือว่าก็ คือตั้งไว้เมตร 5นะครับถ้าขึ้นอยู่กับฟางฟางหนาฟางบางถ้าฟางบางก็จะอยู่ที่เมตร 5 เซนถ้าฟางหนาก็อยู่ที่เมตร 15เมตร 20ก็ขึ้นอยู่ความเร็วครับท่านนี้ครับเป็นนี่ครับก้อนฟางที่อัดออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ นี่ครับนี่ก้อนสวยครับก้อนสวย ครับเป็นที่ต้องการของลูกค้าเลยนะครับ เอาละครับเด้อครับสำหรับคลิปนี้แล้วก็ อาจจะยาวแน่ครับอาจจะยาวแน่แล้วก็ท่านที่ใช้ครับเลือกเฟ้นนะครับการเลือกเฟ้นเชือกนะครับเชือกก็หนึ่งสำคัญครับ ข้อสำคัญเลยนะครับก็คือว่าการเลือกเฟ้นเชือก ต้องเอาน้ำล้างครับล้างแน่เพราะว่าเวลาเปิดไฟเลี้ยวก็อาจจะบ่เห็นครับเนาะ นี่การเลือกเฟ้นครับเชือกแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อผมใช้มา แทบจะทุกรุ่นนะครับตัวไหนดีต่อทุกวันนี้จบจุดตัวนี้นะครับจบจุดตัวนี้นี่ครับจบจุดที่หงส์แทรคเตอร์ราคาย่อมเยาครับราคาย่อมเยา ก็ชุดนี้ครับชุดนี้ชุดที่เห็นนี่ก็อยู่ที่ พัน สองก้อนเนี่ยอยู่นี่1,100นะครับ1,100แล้วก็ตัวนี้ก็อยู่ที่200กว่าสรุปแล้วเชือกชุดนี้เท่าที่เห็นอยู่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ1,300นะครับ1,300ก้อนอัดวันนี้อัดพันเศษๆนะครับพันกว่าๆนะครับก็อยู่ที่เชือกครับเชือกตรงนี้1,300ก้อนพอครับพอก็สำหรับวันนี้เตรียมเชือกไว้ขนาดนี้พอครับพอ ถ้าสำหรับคลิปนี้แล้วก็ขอฝากไว้ครับฝากไว้ง่ายๆว่าการเลือกเชือกที่ดีครับเชือกที่ดีเชือกแบบไหนยังไงแล้วก็การตกแต่งยังไงไม่ให้ก็ทุกวันอาจจะมีนะครับแต่ว่าที่ผ่านมาอาจจะมีแตกแต่ว่า2วันที่ผ่านมาไม่มีแตกนะครับ ไม่มีแตกสักก้อนก็คือว่าข้อดีครับข้อดี เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะก็ฝากไว้ครับเด้อโต้งฟางซิ่งครับก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับเด้อ สวัสดีครับ